ลุกแน่เลย
ใส่จนคุ้มพี่น้องหมอก็ได้ เด้หูจนสิรุดเด้อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่เปลี่ยนหรอกเพราะว่ามันบ่ทันคุ้มเพิ่นว่า คุ้มก็คือจนมันหลุดออกพุ่น
โฆษณาก็ได้
หมอกาแขเด้อพี่น้องเด้อคันหมู่เจ้าอยากใส่คุ้มแน่แม่นไปซื้อโลด หมอกาแข ไปดีพี่น้องพอกันคือเก่าอีกแล้วก็มาคุยเนาะมื้อนี้หลังจากที่ว่าบ่คุยมาแต่วัด อยุธยาวัดตะโกพี่น้องหลวงพ่อรวยเฮาบ่คุยไปไหว้มามื้อนี้ว่ากะ ก็เลยมาแวะห้องอ้ายพี่น้อง
ฮะนี่ตัวบอกเออ
มาแวะอยู่ห้องอ้ายก็เลย ซื้อพากันซื้อของกินมาเฮ็ดกินพี่น้องเดี๋ยวบ่คุยสิถ่าย คลิปให้พี่น้องเขาเบิ่งเนาะว่าซื้อหยังแหน่มาเฮ็ดกินพี่น้อง ตามไปเบิ่งนำกัน หลายอย่างอยู่พี่น้อง สบายดีพี่น้องอีกเนี่ย
สบายดี
เฮ็ดหยังนี่
เจ็ดยำปลาหมึก กำลังตำพริก
ตำบักพริกอยู่พี่น้อง ตอนกำลังเสียดยำเนาะแล้วก็ แวะซื้ออยู่วัดพี่น้องซื้อ หมูยอ หมูยออุบลแท่งละร้อยพี่น้องแล้วลองมายำกินมันสิแซ่บบ่ ตัวนี้มันยังนี่ตัวนี้
เห็ดเข็ม
เห็ดอันนี้เห็ดเข็มเนาะพี่น้องเนาะยำใส่เห็ดเข็มนำพี่น้อง
เห็ดเข็ม
แล้วก็ตำบักพริกใส่เห็ดหั่นผักพี่น้อง หั่นผักใส่ยำเฮา เตรียมไปใส่ยำก็มี ตังโอ เกลือ หั่นหั่นยำบ่เฮ้ย ประมาณนี้ปะ
เนื้ออีกน้อยนึงเออ
นี่เนาะ เอาจานมาใส่น้ำแหน่ เดี๋ยวพี่น้องยำปลาหมึกห่อปลาหมึกนะพี่น้อง ซื้ออยู่ตลาดมากับกุ้งเบิดสามร้อยกว่าบาทพี่น้อง
เดี๋ยวหัน
ใส่นี่เลยบ่
อืมไปไหว
ต้องมีผักตังโอนำพี่น้อง
เบิดหันได้คือพักเบิดหันได้
ใส่เบิดเลยบ่ผัก
เออเบิดหรอก
นะพี่น้องเนาะ
มันหลายพอของมันหลาย
ยำกินน้ำกันพี่น้องเอ้ยหลังจากไปบ่ายมาทำบุญพี่น้อง ก็
เอามา
สบายใจพี่น้องเอ้ยได้ไปทำบุญมาเนี่ยพี่น้องเพราะว่า เรามีโอกาสก็ได้ไปทำบุญเนาะพี่น้องเนาะ พยายามทำบุญกันดูๆพี่น้องเอ้ยมีเวลามีโอกาสไปทำบุญกัน
ไปด้วยนึงก็ได้
เออ อ่าประมาณนี้พี่น้องเห็นบ่เฮ็ดดีดาคือเพิ่นได้ไหน
เบอร์มันได้ เอาเบิดวะนี่ใส่เบิดวะหมูนี่ ใส่เบิดแต่ว่า มีแต่แป้ง ลวกไปก็เละ
ใส่รสดีแหน่จักหน่อยพี่น้อง
เอาเออน้ำตาล
น้ำตาลเนาะแล้วก็มีน้ำตาลพี่น้อง ใส่ คนคนพี่น้องเอ้ย
ๆแม่
อ่ะคน
เพชรกูบ่เห็น น้ำปลาน้ำปลาเนี่ย
น้ำปลาน้ำเจ๊จอย
นี่น้ำปลา
พี่น้องแล้วก็เติมน้ำปลาแน่พี่น้อง
โอ้ยมันนัวเนาะ โอ้ยอันนี้ก็สิรุดแน่รุดแน่เลย
ใส่จนคุ้มพี่น้องหมอก็ได้ เด้หูจนสิรุดเด้อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่เปลี่ยนหรอกเพราะว่ามันบ่ทันคุ้มเพิ่นว่า คุ้มก็คือจนมันหลุดออกพุ่น
โฆษณาก็ได้
หมอกาเขเด้อพี่น้องเด้อคันหมู่เจ้าอยากใส่คุ้มแน่แม่นไปซื้อโลดเด้อพี่น้อง เอออันนี้เครื่องที่ว่าเฮาอันนี้แล้วเด้ อันนี้ก็คือน้ำที่ว่าเฮาปรุงเนาะสิมาตักคนที่นี่พี่น้องนี่
อืม เนี่ย
อืม
ย่างแน่นอน
โอ้พี่น้องจัดเลยบัด ไปกินบ่พี่น้อง เดี๋ยวไปพอกันตอนกินเนาะพี่น้องเนาะโอเค เอาไปไหม
มันกินอยู่
กินนี้อะไรเงี้ยชัวร์ไปด้วย อ้วน
เฮ้ยหมอจะได้กินเรื่องตัวนี้ หมอแก รุน
เฮ้ยแบบ
จะกินมีได้บ่
มาเด้อพี่น้อง นี่ข้ามมายังไงเลยกินน้ำกัน
สิบ่เยอะเลย
มาเด้อมาเด้อ
ตุน
มาแม่ตุน
แล้วบางทีซื้อเคียงไปที่ไปค่ะ
ตำคนกินเนาะ
มา
อ่ะยักษ์นะ
เวลาเว้นเหรอ มามา ขอกินน้ำผิวไหลกินได้ไหม
เนาะเขาอยากก็ไปทักเอามันดีเลย
ทิ้งไว้ได้เนาะ
อืม
ทิ้งไว้แล้วเนาะ
ก็ดีเนาะ
เก็บ
คือแค่
เป็นเหนียวหนึ่ง
เดี๋ยวแค่
เห็นบอก
มันมาใช้ร้ายผมกิน เราก็ใส่เกลือ
ทุกการ์ตูนอะไรฮะแหละ
มาเด้อพี่น้อง หลังจากที่เราผมว่าคุยมาแต่วัดคือคือว่าก็ได้แวะ มาหอดกระทำพี่น้อง มาแวะตลาดก็ได้ซื้อของมาเห็ดกินน้ำกัน
อันนี้เหรอลูก
ชิวกินค่ะ อืมเอาตักให้คุณก่อนเลย
คุณไปตักข่าวมา แล้วมาเผื่อน้ำนี่เด้อ เดี๋ยวลูก
โอ้
เนี่ยเอามาเผื่อเราไว้น้ำไหน
มามามาเดี๋ยวตาตั้งให้
มันแก่ละ
เข้มเด้อเด้อ
กันเลย
โอ้ยปัจจัยมันใส่หลาย
แค่บอก
คือจะว่าใส่ไหนเริ่มแสบได้บางหนึ่งเนี่ยค่ะ
เข้มเด้อ
อืมเอาไว้
จางให้ว่าจาง
แต่ไหนนึง
เป็น
อืมแซ่บจ้ะ
ครับ
ถ้าเป็นหมูยอนะ หมูยอบ่แซ่บ แซ่บได้ใช่ไหม มันจะแปะ แดงเนาะ อืมแค่หนึ่งก่อน มันสียังอื่นขึ้นได้มามาเอา นี่
เจ้าสีที่ของอะไรมาจะเห็นกินก่อน
อืม
เก็บก่อน มาเด้อพี่น้องเด้อข้าวเที่ยงเด้อพี่น้อง บ่แม่นข้าวค่ำนะ มาฮอดก็ สามสี่ โมงยังเป็นข้าวเที่ยงอยู่เพราะบ่ทันกินข้าวเที่ยง
เป็นคนจีน ให้เป็นแต่กีฬา
คนกินพี่น้อง
กินกระบด กินกระบด
อีเมลมาเช็ค
อันนี้แม่บอกคุยกันมาเสีย
ดึงขึ้นแซ่บว่ะ
รตีเนี่ยรตีเนาะใช่ไหมกับฉัน
เออนั่นแหละเนาะ
มันจี้กรอบเนี่ย
ขอคิดว่าอันเดียวกัน ลืมไปเข้าใจว่าอันเดียวกันตัวเป็นแผ่นมัน พี่น้องเว้าแล้วมาท่านเดียวไปวัดวัดตะกูพี่น้องอยุธยาหลวงพ่อรวยบอกมันเบิ่นน้ำเนาะ ม่วนม่วนพี่น้องเลย เย็นดีเข้าไปในวัดนะพอฝนมันตกถ้าจะตกแล้วนะพี่น้อง เย็นเย็น ว่าช่วงนี้มันบกช่วงนี้ฝนพายุมันเข้า
มันโทรหาลูกสาวบ่ได้ เบิดมือเลยมื้อนี้
มันเนี่ย มันบอกตัวหานะผม
ว่างบ่ได้เว้ากับมันเลย
พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ้านเฮาเราใส่ด้วยพี่น้องเด้อ เอาคุยกันจบคลิปเพียงแต่เท่านี้แหละพอมาคุย พอแล้วอิ่มแล้วพี่น้องเลยเนาะ ใจหลายๆ
บอกไม่